สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น คิว เอ ครับ ตบมือ เดี๋ยวหลบหลบหลบพัดลมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคิดว่าบ้านเราเป็นแต่พัดลมบ้านบ้านเรามีแอร์บ้านเรามีแอร์หลบหลบพัดลม เออเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่มีตังค์ หลบก่อนหลบก่อน อ่ะ กราบสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น คิว เอ ในอีก สองสาม นาทีช่วงนี้ก็วอร์มเสียงวอร์มอะไรก่อน <coughs> วันนี้ฝนตก นะครับ แล้วก็เดิน เดินถ่ายเอกสารทั้งวันเลยจนนี้ร้านถ่ายเอกสารมาเหลือน้อยลงน้อยลงไปทุกทีทุกทีนะครับ แต่การยื่นเรื่องยื่นอะไรก็ยังจำเป็นจะต้อง สำเนาถูกต้องถ่ายบัตรประชาชนมาก็ไม่เป็นไรให้ความร่วมมือกันได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ในอนาคตก็อาจจะน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างก็ไม่เป็นไร ตามนั้นเลยนะครับ อ่ะระหว่างนี้ก็ช่วงเรื่องเล่าก่อนเข้ารายการนะครับ ก็พูดคุยกับสมาชิกนะครับ วันนี้ก็จะมี คิว เอ เอ่อเรื่อง เรื่องเรื่อง ดี แอล ซี Coating ทำไมมันมี สนิมเหล็กทะลุขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ่อแม็กนาคัตกับแม็กซ์เมดอะไรดีอ่าอะไรเงี้ยเพื่อนๆถามมาประมาณนี้ นะครับอ่ะแต่ก่อนจะไปตัวอื่นนี่ spare part นะครับ ชุดละห้าสิบบาท ประแจ torque มีตั้งแต่ ที สาม ที สี่ ที ห้า ที หก ที เจ็ด ที แปด เลยครับคุณวิทูล ที เก้า ที สิบ ที สิบห้า สวัสดีครับคุณสลายุทธสำหรับใครที่หัวมันบิ่นหัวมันบี้แล้วคุณมีไขควงอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว คุณก็ซื้ออันนี้ไปได้ห้าสิบบาทนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีขายแยกเป็นตัวไง ส่วนใหญ่ก็ยกเป็นชุด ก็ยกชุดไปตัวไหนไม่ได้ใช้ก็เอาไปเขวี้ยงหัวหมาเล่น <laughs> ตัวไหนใช้บ่อยๆมันสึกมันเสียก็ถึงเวลาซื้อก็ ซื้อเอานะครับ อันนี้คือแบบราคาไม่แพงมากนะ เป็นพวกประแจ torque ซี อาร์ วี ถ้าแบบของแพงของพรีเมียมมันก็มีพันสองพันก็แล้วแต่คุณผมแค่นี้พอ ผมเน้นแค่คนใช้งานนะครับ แต่บางคนก็ชอบงานที่มันฟินกว่านั้น ก็แล้วแต่พี่มันก็มีของพวกแบรนด์เนมอะไรเยอะแยะเลยนะ ตามนั้นเลย แต่ไอไอไอพวกเนี้ยสกรูคุณไม่ค่อยพังหรอกไอ้นี่มันจะพังก่อนเท่านั้นเองเพราะว่ามันถูกมันก็ไม่ได้รับแรง stress อะไรได้มากอะแต่อย่างที่บอกราคามันถูกไง เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ช่วงนี้สินค้าราคาค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับ ผมก็ บางทีมีเพื่อนๆถามว่าครูทำไมไม่ ไม่เปิดร้านมีดให้มันแบบอลังการเลยล่ะเอาแบรนด์นั้นแบรนด์นี้เข้ามาคำตอบก็คือ ผมทำธุรกิจครับ <laughs> ตัวไหนที่เนี่ยกลุ่มเนี้ยคือ margin มันบางมากนะครับ ผมก็ไม่เน้นมันไม่ใช่ priority แรกด้วยนะครับ กำไรมันน้อยมากนะครับ ก็เลยไม่ไม่มันไม่อยู่ในโหมดของธุรกิจซะด้วยซ้ำไปนะครับ ผมไปขายเสื้อผ้าขายหมวกขายกางเกง ยังคุ้มค่ามากกว่านะครับ ถ้าขายมีดก็คืออย่างที่ผมบอกอะผมมาขายอยู่ในเนี้ยในช่องทาง Youtube เนี่ย คุณซื้อตรงผมก็ลดราคาได้ที่ขายนี่คือต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุดแล้วกำไรแทบไม่มีคิดราคาผิดแทบไม่ได้อะ พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่ที่ยังคงขายก็เพราะว่าเป็นสัมมาอาชีพที่ประกอบมาตั้งแต่อดีต เท่านั้นเองครับ ผมจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนอ่ะผมก็ขายของอยู่ในห้างนี่แหละพอของมันอยู่บนห้างต้นทุนก็ต้องบวกค่าเช่าคนด่ากันยับ ขายแพง เนี่ยค้ากำไรเกินควรโอ้โหสารพัดเลยผมก็บอกไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไร วันหนึ่งถ้าคุณได้ ได้มีโอกาสได้ค้าขายได้คิดคำนวณต้นทุนต่างๆคุณจะเข้าใจ เมื่อถึงวันได้คิดคุณจะต้องนึกถึงผมนะครับแต่พอมาถึงวันนี้ผมถอดทุกสิ่งทุกอย่างออกหมดนะครับมันเป็นโลกของออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนของผมก็คือค่าที่ผมมานั่งคุยเนี่ยค่าอินเทอร์เน็ตผมก็เลยลดราคาให้บางเฉียบเลยไง บางก็ที่ร้านอื่นเขาทำกันนั่นแหละก็บางกันไป ก็ตามนั้นแต่ถ้าของมันอยู่ที่หน้าร้านผมบอกแล้วนะคุณไปหน้าร้านคุณไม่ได้บอกมาจากครูแว่นราคาจะเป็นราคาหน้าร้านซึ่งมันจะแพงกว่าที่ผมขายอยู่เท่านั้นเลยถ้าคนเคยทำธุรกิจจะไม่ตั้งคำถามพวกนี้นะครับสวัสดีครับคุณสปินนิ่ง อ่าอะไรประมาณนั้นก็มาเล่าให้ฟังนะถามว่าผมโกรธไหมผมไม่โกรธ เขาอาจจะไม่รู้แหละเออมันเรื่องอ่ะเขาอาจจะไม่รู้ต่อให้รู้ผมก็ไม่โกรธมันเป็นความคิดของคุณซึ่งคุณสามารถคิดได้ด้วยนะครับก็ไม่แปลกอะไรนะถ้าลองทำธุรกิจดูคุณจะรู้ว่าต้นทุนมันมีตั้งหลายตัว นะครับแต่ถ้าคนไม่เคยทำธุรกิจ แล้วให้ลองคิดดูให้ลองคิดอยู่เยอะๆว่าเอ๊ะที่เขาทำเนี่ยเขาทำทำไมวะเขามีเหตุผลอะไรลองวิเคราะห์วิจัยดูอย่าเป็นมนุษย์ลำโพงเสียบแจ็คแล้วออกปากเลยอย่าเป็นมนุษย์ลำโพงคิดหน่อยเพราะมนุษย์เรามันมีสมอง processor เอาไว้นะครับ